มารออะไรนะ
<coughs> ทำถ่ายวิดีโอนี้
ก็ถ่ายอยู่เนี่ย
วันนี้นะครับเราจะพามากิน อาหารที่ the best ที่สุดนะครับ
เฮ้ย
กำลังเปิดประตูนะครับ
ข่อยไปก่อนเลยนะคำเปิดอ่ะ
ร้านลาบนะครับ
แล้วสีดาวะพี่อ๋อยหันลงไปก่อน
ไม่ด่าหรอกเราโดนแล้ว
ลาบ ข้างสาธารนะครับลาบป้าแอลนะครับ
เอ
มาแต่เช้าเลยวันนี้เพราะว่าคนแน่นถ้ามาสมมติ11 โมงกว่านี่คนจะแน่นมาก
อลงได้ยัง
คือ อร่อยมากเจ้านี้อร่อยที่สุดเลยในขอนแก่นก็ว่าได้
โอ้อร่อยที่สุดเลย
อยู่หน้าบ้านผมเอง
ใช่แถวแถวโนนทันนะครับ
ฮะ ไม่เชื่อไหมถ้าลงไปตอนนี้ยังไม่10 โมงเลย9 นาทีเปิด10 โมง
ไปเลย
แล้วสิจบ
แล้วไปถ่ายได้เอาเบียร์ไม่กินยัง
กินมา
ป้ารู้ไหมว่าป้าน่ะทำอร่อยมากรู้ไหม ป้ารู้ไหม คันหลังเขาก็มาต่อคิวเหมือนกันนะคะ
แต่คิวอยู่เปิดแล้วแหละเนี่ยเปิดประตูขนาดนี้
ไปแล้ว
ป้าลุงไหนบอกเราลงรถแล้วนะคะรถหลายหายปะเนี่ย
เดี๋ยวก็คนก็จะเต็มนะครับนี่คุณลุงอะไรก็มารอเหมือนกัน
โอ้โห
เดี๋ยวเลย
ป้าต้องอร่อยสุดยอดแน่ๆเลย
เอาให้ดูความเสียเป็นยังไงเลยบ้าง
ภาษาบู
โอ้ยสถานมัน
ป้าหนูมาแต่กรุงเทพ ไป
นั่งไหนโอ้โหเตาไฟใหญ่มาก
โอ้สวัสดีค่ะ ว้าวแต่สะออนแท้ นี่มานั่งข้างฝั่งนี้พี่ร่มรื่นดี พี่ออยแดดมันจะไล่ไหมเอาฝั่งไหนฝั่งนี้เนาะ มือกล้องแบบว่าแดดเบียงเลย
เอาอุเพียสอง
เออ
ต้มหนึ่ง
ตลาดต้มอะไร
ต้มหนึ่งข้าวเหนียวสี่ เบียร์
โอ้โห
โต๊ะหกนะฮะ เราโต๊ะแรกเลยนะครับรอคิวนะครับ ตามท่านี่คนก็เริ่มเดี๋ยวจะทยอยเริ่มเข้ามานะครับ เรามาคิวแรกเลยวันนี้กลัวไหมฮะ เอา ไม่
ร้านนี้นะคะ อร่อยมากเขาเป็นที่เรื่องลือนะคะ เอาคุณปิยพงษ์ นั่งรอในรถกันประมาณครึ่งชั่วโมง เพื่อที่จะมากินต้ม ก้อยคุณป้า โอ้โหคุณแจ็ค เป็นเล่าเฝ้าย่อนซิงนี่หรือเปล่า
หวาน
พี่ออยกินไอ้โค้กไหมกินโค้กไหม
ไหมโต๊ะกลัวไหมตอนนี้แดดนะ
ตัวนี้แหละอย่าเปลี่ยนโต๊ะเดี๋ยว ป้าด่า เพราะว่าเขียนชื่อโต๊ะไปแล้ว
ไม่ไงอยู่
เยอะ
เอาลองกินดู
พูดไปเยอะ โฆษณาไว้เยอะนะคะ ดูนะคะ อ๋อแล้วนานิโนโอ้ my god
อืม
ลุย
เนื้อไม่แบบดูแล้วไม่น่าจะเหนียว
อุ้ยอร่อยละมุนมากละมุนมากค่ะ
ร้อนนะร้อน ละมุนลิ้นนะไม่หมดกินนะ
ละมุนมาก พี่ออยเป็นไงบ้าง
ได้ไง
เนื้อเด้งมาก
ร้อน
เนื้อเด้งเนื้อเด้ง
เนื้อไม่เหนียว
ไม่ปรุง
อันนี้เนื้อวัวเหรอนี่
ก็หอมไป
มันหมู
ใช่
อร่อย
เนื้อไม่หอมอร่อย
ป้า ไม่เหนียวไม่เหนียว
อะไร
อร่อยอร่อย
ตับนะครับเดี๋ยว
อืม
ถูกใจเอ้าลูกรถ
โอ้กินไปกับมึงนะมึง
ผมกลับมาตั้งแต่9 โมง
สมกับมานั่งรอจริงๆ คุ้มค่า
ผมนิดนึงแซ่บ ต้มแบบนะ
รสชาติคือ the best
เดี๋ยวต้มได้
เสือร้องไห้มาแล้วนะคะโอ้
เสือร้องไห้
เออว่ะ
โหน่ากินมาก
เป็นชิ้นๆเลยเป็นตอนๆเลย
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
แซ่บไหม
เป็นไงพี่ออยเป็นไงโอ้
นิ่ม
ดูฟรีมาก
นัวมากค่ะแซ่บหลาย
อืม
แซ่บค่ะอันนี้อะไรอ่ะต้ม
ต้มแบบ
ไม่เหนียวนะ
แซ่บนะ กี่ผ่านอ่ะผ่านไหม
ผ่านไม่เหนียวเลย
เอีย
คุณดู
พูดเหยียไก่
นี่ นี่
อืม เห็นไหมวิธีบล็อกเกอร์รู้มุมด้วยเห็นไหม
อืมอืมอืม
อะไรดีปะนั้น
อืม อืม อืม
อันนี้คือต้มนะฮะ
อืม
นุ่มอืมไม่เหนียว
ต้มสด
แซ่บ
แล้วเขาย่างไม่แห้งนะดู
ร้อนๆข้าวเหนียวนะฮะ
แซ่บขนาดไหน
ย่างกำลังดี
ย่างกำลังดีไม่แห้ง
มาอีกแล้ว
อืม
จัดครับ
มาเลยเรา
อืมไม่ต้องมาเสียอารมณ์รอนานใช่ไหม้
ดึงดึงเลย โอ ดูดิ ดึงดึงมาก
โอ้นมเป็นนม
นมมาแล้วจ้านมมาแล
<laughs> นมเป็นนม้
ว
ไม่หมดแล้ว
อืม
นมแบบน่ากินมากโอ้ว้าวนมมาแล้วจ้า
แล้วตอนนี้เกรงใจบอกว่า
เออเออเออ
นะคะ
เป็นยังไงจิ้ม
รู้ร้อนไม่ร้อนอ่ะตอนเนี้ยกินเลยนะ
จิ้มลงไปนะคะ
กิน
อ้ามเอ
ไม่เสร็จแล้ว
อเป็นไง
ครับ
สู้ฟันมาก
สู้ฟันมาก
ไม่เหนียวมันเริ่ม
เป็นไงกรึบกรึบเลยไหม
อืม อืมกรุบกรุบ
เฮ้ย ต้องจัดต้องจัด นี่นี่
สู้ฟันมาก
นี่นี่เด็ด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 
เออเด้ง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 อืม
เด็ดเด้ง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  อืม
สู้ฟันไหมอืมจิ๊บจิ๊บเลยนะ
แล้วมันไม่แข็งอ่ะมันไม่แข็ง
เออ
มันไม่เหนียว
แบบเวลาเราไปซื้อทำไมมันเหนียวจังเลยซื้อมาย่างเองอ่ะ
เออ มันนมจริงเปล่านั้นอ่ะ หมดไปแล้วหนึ่งชุดนะคะนี่ชุดใหม่มาอีกแล้วนะคะ หมูเพียถ้วยที่3ก้อยถ้วยที่2พวงนม2ดู
อ๋อ
โอ้อันนี้ลิ้นนะคะลิ้นโอ้
ผมยากนะฮะ นี่ออยน่าจะกรอบนะ
ลิ้นนะคะอันนี้เสือนะคะมาใหม่
นะ
นี่ครับเสือ
อันนี้เสือ
จานที่สาม
เสียการที่
เสือจานที่3ลิ้นจานแรก
กินนะชิมดู
เสือก็มา
กรอบ
เป็นไง
นุ่มมาก
เป็นไง
นุ่มกรึบกรึบ
กรึบกรึบดิพี่พงษ์เร็ว
ได้
ลองสิเป็นไงพี่ออย
นุ่ม
ไหน
นุ่ม texture คนละแบบกับพวงนม
นุ่มมาก หอมด้วยมีความหอมมัน
อืม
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 เขาแบบแตกต่างกันหมดเลย
อืม
อร่อย โอ้เล
อืม
โอ้ดูนะคะจิ้ม ป๊าดมาสะออดแต่บัดนี้ โอ้
อืม
โอ้
สาธุชิ้นไหม
เยิ้มเยิ้มโอ้
มัน
อร่อยนะ
ไม่ถ่ายเองแกถ่ายเขาหัวเบี้ยวเขารู้
เขามีมุมของเขา
ใช่
อืม
อืม
อืม อืม
แต่ในปาก
มันฉ่ำ
อืม
นอก
อย่าสั่งติดเดี๋ยวแม่เขาด่า
เคล็ดลับความแซ่บ
พี่จะจ่ายเงินสดเหรอหรือ
แม่ไปจ่ายแม่เลยเด้อบอกแก1420
เออกินอะไรนะ เออพอแล้ว
แม่เดี๋ยวหนูมาดักถ่ายอีกตอนเปิดร้าน
โอเค
อะไร
เอาเขินเขินผู้เบา
กูวาวแซ่บเห็นท่าใดก่อน จังเลยนี่แกก็ดูดิมันน่าขี่ผ่านจะตายดูรถผู้ชายเยอะแยะเลย สมัยตะกี้เราก็จะยุคไก่บันในห้องจะไม่ขี่ผ่านแถวนี้ หาได้ผู้เบา
สมือนี้ต้องให้งานกับพี่ผู้แซว
เอาแจก นี่
ยัง
เฮ้อเอาอีก
ต้องให้งานสมือนี้ยางเอาต้องให้ข้านหมดละ
กวนเด้อ